สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ มีเรื่องจะมาคุย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มี อากาศที่นี่ดีนะคะ อากาศที่นี่ดีกำลังดี วันนี้เป็นอากาศวันที่ดีวันหนึ่งเลยแหละในรอบปีนี้ ตอนนี้ถ่ายทำอยู่ที่สวน อยากให้ดู ที่ ข้างนอกบ้าน ก็ สวยดีนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย อากาศ แสงแดดร้อนจัดเลยวันนี้ ก็ มาทักทายเพื่อน เป็นยังไงบ้างคะ ทางเพื่อน ทางเพื่อนๆ ทางเพื่อนๆพี่ๆ อากาศเป็นยังไงมั่ง จะมาเล่าสู่กันฟังนะ ที่นี่เคยถ่ายแต่ หิมะ วันนี้ก็จะถ่าย <laughs> อวดแดดแล้วเพื่อนๆ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ มีความสุขไปกับอากาศ แล้วก็ อยู่กับธรรมชาตินะคะที่นี่ อากาศดีมาก เดี๋ยวจะให้ดู ข้างบนดอกไม้ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เลือกหามุมตั้งกล้องยังไม่ได้เลยเพื่อนๆ เอาตรงนี้แหละเนาะ วันนี้เอาตรงนี้แหละเนาะ วันนี้ก็มีเรื่องจะมา เล่าชีวิตตัวเอง ว่ามาอยู่ที่นี่เจอพบเจอกับ ชาวต่างชาติ ต้องคุยว่าชาวต่างชาตินะคะ เพราะว่าสามีอยู่ใกล้ เดี๋ยวเขาได้ยิน เดี๋ยวถ้าพูดฝรั่งฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยชอบเนาะ เขา เอาเป็นว่าชาวต่างชาตินะคะ แรกๆเลยเริ่มต้น ก็ไปเจอกัน ที่เมืองไทย เขาบินไป เพื่อศึกษาดูใจเราก่อน แล้วก็ สักพักเราก็บินมาเที่ยวที่เยอรมัน 2 ปีเลยนะคะเพื่อนๆ 2 ปี ปีที่3ถึงได้มาแต่งงาน บินไปบินมาอยู่ เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ดี เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก ถือว่ามีความรับผิดชอบ แล้วก็เขาก็รักครอบครัวเรา สรุปแล้ว เป็นอะไรที่ก็น่ารักอยู่นะคะ ก็ลงตัว ปี 2009 วันที่ 12 เดือนพฤษภาคม เดือนมีนาคม ลืมไปแล้ว นี่มีนาคมก็ได้เข้าพิธีแต่งงานง่ายๆที่อำเภอนะคะ คือเขาไปจองไว้แล้วที่อำเภอ จากนั้น ก็ เชิญเพื่อนคนรู้จัก ญาติไม่เกิน ไม่มากนะคะไม่มากมายอะไรที่นี่แต่งงานกันง่ายๆเราไม่ได้ มีพิธีตองอะไรมากมาย อยู่ที่อำเภอแล้วก็ จ่ายค่าคนมาแปลเกี่ยวกับว่ากฎหมายเขาเป็นยังไงเราจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ยังไงแล้วก็ เกี่ยวกับสมบัติ ก่อนหลังแต่งงานถ้ามีนะคะ แต่เราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ สรุป ได้แต่งงาน เสร็จเรียบร้อยก็เริ่มชีวิตใหม่ ที่เยอรมัน ก็คือต้องเรียนหนังสือนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องเรียนหนังสือ อย่างที่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟัง ต้องเรียนหนังสือเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตแบบ ไม่เป็นภาระของหรือไม่ก็ทำให้เรา สบายขึ้น เพื่อนต้องเข้าใจนะคะว่าต้องเรียนหนังสือ จากนั้นเรียนหนังสือเขาก็จะมีกฎมาว่าเรียนกี่เดือนสอบได้ RI BI ถ้าคนยังไม่มีก็ RI A1 B2 B1 B1 ค่ะ B1 B1 ก็ เรียนประมาณ6เดือนนะคะเดือนประมาณ6เดือนแรกๆเขาก็ไปรายรับไปส่งพอสักพักหนึ่งก็ไปเองนะคะโดยใช้ไปรถบัสไปรถบัสที่นี่เขาเรียกรถบัส ก็ไปเรียนก็มีเพื่อนมากมายหลายคนต่างชาติต่างภาษาประเทศอินเดียประเทศ อัฟกานิสถานไม่ใช่ แอฟริกาประเทศ จีน ประเทศไทยมีคนเดียวในคลาสนั้น ก็ตอนแรกก็ประเมินคลาสว่าเราเรียนมาชั้นไหน ถ้าสมมติเราเรียน จบคลาสนี้มาจากประเทศไทยเรา จะเข้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็ประมาณนี้นะในส่วนตัวของตัวเองนะคะในประสบการณ์ของตัวเอง ก็ได้ไปเข้าคลาสกับคนที่ ผ่าน RI แล้วก็จบปริญญาตรีมา ก็ไปเจอกลุ่มที่ <laughs> เขาเก่งมากนะพวกคนจีนพวกคนอินเดียพวกเนี้ย เก่งมากๆเลยหัวระดับประมาณ แพทย์นะคะ เขามาเรียนเอาใบ อันนี้จริงๆแล้วเขาเก่งมาสำหรับ ตัวเราเองเนี่ยคือ ไม่ทันเขาเลยนะคะ เรียนหนังสือมาทั้งเรียนทั้งออกไปช็อปทั้งออกไปคุยนู่นนั่นนี่พบปะเพื่อนฝูงพบปะคนใหม่โอ้มันก็เป็นอีก บรรยากาศหนึ่งนะคะ เจอเพื่อนมั่งบางคนเจอคนไทยอีกทักทายกันอีกบางคนเรียนมาตั้ง 7-8 รอบแล้วยังสอบไม่ได้ เขาก็ ไม่ได้ วีซ่าถาวรนะคะปีต่อปีประมาณนี้ ซึ่ง ในตัวเราก็ พยายามแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากเลยนะคะจริงๆแล้วมันยากแต่ก็ไม่ยากจนเกินความสามารถทุกๆคนผ่านได้หลายๆคนก็ผ่านได้ ก็เรียนไปจน ครบ เทอมครบคอร์สแล้วก็สอบนะคะ สอบก็ผ่านได้เหมือนกัน ผ่านได้ อาจารย์ก็ดีอาจารย์ห่วงใยพวกเรามากเลยเกี่ยวกับว่าเราจะสอบผ่านไหมอะไรเนี่ยพวกอาจารย์ดีค่ะอาจารย์จำได้ว่าอาจารย์ตอนนั้นชื่ออาจารย์แฮร์รี่ แกดีมากเลยเป็นผู้ชายที่รูปหล่อมากดีมากเลยเพื่อนๆในชั้นก็ได้เพื่อนสนิทก็คือ ชื่อยาลิ่งเป็นคน จีนนั่ง ต่อรอชิดกันเลย เป็นเพื่อนสนิทเลยมีอะไรกินด้วยกันทำอะไรด้วยกันอะไรเนี่ยแต่เขาเก่งสุดยอดเราเนี่ยเขาคอยช่วยนะคะ คือเราฟังก็แทบไม่ทัน ฟังอาจารย์แทบไม่ออก แต่เขานี่เก่งแล้วก็พวกนี้เก่งหัวสุดยอดเลย ยอมรับว่าตัวเองไปไม่ทันเขาเลยนะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี มีความสุขเสาร์อาทิตย์มาก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนคนไทย ไปคุยพบปะกับพี่ๆน้องๆทาง คนไทยก็ดีก็ทำให้เรา ไม่คิดถึงบ้านนะคะมีความรู้สึกว่าเราก็มีเพื่อนนะ แล้วก็มี คนที่รู้จักกันได้คุยภาษาไทยมันก็โอเคกินอาหารไทยกัน มันก็เป็นจุดเริ่มต้นอันหนึ่งที่ดีนะคะเพื่อนๆจากนั้นในช่วงเวลาที่1 ปีมันก็มีความสุขดีแล้วค่ะ มี ความรู้สึกว่าการเริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นใหม่ เหมือนชีวิตใหม่ๆอะไรเงี้ยทุกอย่างพร้อมที่จะให้เราเริ่มต้นอะไรเนี้ย แต่เรียนไปสักพักหนึ่งพอจบแล้วก็เริ่มอยากหางานทำนะคะเพื่อนๆอยากหางานทำอยากช่วยเขามั่งขอเขาส่งลูก ส่งแต่พ่อแม่ลูกเต้ามันก็เยอะไปครอบครัวเราเป็นภาระเขามันก็เกรงใจเขาเขาก็เป็นคนดีเนาะเขาเป็นคนดีมากๆเลย รักเรารักครอบครัวลูกสาวของ ของตัวดิฉันนี้เขาก็เป็นคนส่งนะคะ เขาก็เป็นคนส่งเป็นคนรับผิดชอบไปเลย หลายๆเรื่อง แกก็ช่วย ก็มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งก็เกรงใจเขาเนาะ ที่นี่แกก็ต้องจ่ายต้องอะไรค่ากินค่าอยู่ค่า อะไรด้วยก็เลยจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร อยากหาช่วยกันจริงแล้วแต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากให้ออกไปนะคะแต่เพราะตัวเรานี่มันก็โอเค แต่เราสมัครใจที่จะออกไป แรกๆก็ไปดูแลย่าก่อนก็ได้เงินนะคะย่าอายุ91ตอนนั้น91 92ก็น่าจะ92ปี ก็ไปดูแลแกก็มีเงินทาง บัตรประกันสังคมบัตรประกันของแกนี่แหละจ่ายค่ะ ก็ไปทำ เขาเรียกว่าทำอะไร ทำ ลงทะเบียนทำงานนะคะโดยที่มีคุณหมอที่ดูแลคุณย่านะคะมาทดสอบมาประเมินว่าย่าควรจะได้เท่าไหร่ย่าอายุเยอะ แต่แกก็ยังใช้ชีวิตเองได้ อายุ92นี่ก็ถือว่ายังใช้เราก็ไปแค่ดูแลแกเป็นอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็ได้เงินมา ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นที่คิดว่าโอ้ เรามาถูกทางแล้วนะชีวิตเราคงดีมีความสุข แต่เวลาผ่านไปได้ไม่นานนะคะ มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอันนี้เพื่อนๆอยากให้ทุกคนที่กำลังจะเดินทางสายฝอหรือมีความคิดที่จะมาใช้ชีวิตต่างแดนขุดทองที่นี่ ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวบรรทัดฐาน ในความวางแผนตัวเองว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ หรือเหตุการณ์ที่ร้ายกว่านี้เราจะทำตัวยังไงเพราะเรามาอยู่ที่นี่เราเริ่มต้น โดยการที่ตัวคนเดียวจริงๆนะคะมาพึ่งพาสามีที่นี่ถ้าไม่มีเขาเราก็ลำบากไม่ใช่ว่าเลิกลากันไปนะคะบางคนเจ็บป่วยบางคนเลิกลากันไปก็มี เราก็ต้องคิดว่าเราควรทำยังไง ไม่ใช่ว่าประมาทในการใช้ชีวิตมาที่นี่แล้วจะสบายทุกคนนะคะเพื่อนๆก็มีเรื่องเล่าอยู่ว่า พอได้ประมาณสักปีกว่าๆสามีก็เริ่มป่วยออดๆแอดๆแล้วทีเนี้ย เจ็บข้างหลังมั่งเจ็บตรงนั้นตรงนี้มั่งก็เลย นัดตรวจกับแพทย์ นัดตรวจกับแพทย์ไม่ได้ง่ายๆนะคะที่นี่นัดตรวจกับแพทย์ก็คือ เราจะต้องไป นัด ตรวจกับหมอ House Arzt หรือที่ภาษาไทยเขาเรียกกันว่าหมอบ้านหมอบ้านคลินิกหมอบ้านนะคะ จากนั้นหมอบ้านถ้าตรวจแรกๆเจออาการก็จะให้กินยาไปตามอาการเจ็บหลังก็กินยาเจ็บหลัง ปวด มีไข้ปวดท้องก็ตามอาการเลยค่ะ พอรอไปรอมา ตรวจตรงนี้ไม่เจอตรวจตรงนี้ไม่เจอกว่าจะค้นกว่าจะเอ็กซเรย์แกปวดหลังนะคะแกปวดหลังมาก ไปอะไรก็เริ่มไม่ดีเริ่มกินยาละ ก็ไปกว่าจะได้เอ็กซเรย์กว่าจะได้รู้ผลอะไรนู่นนั่นนี่เจาะเลือดเจาะนู่นนั่นนี่นะคะเพื่อนๆก็ปาไปประมาณเกือบ6 เดือน สรุปแล้ว แกป่วย แกต้องเข้าการรักษา มันก็เป็นเรื่องที่ เราไม่คาดฝันนะคะเพราะว่าเพิ่งมา วีซ่า ถาวรก็ยังไม่มีถ้าเกิดแกเป็นอะไรไปเราขับรถขับลาก็ยังรู้เส้นทางหรือไปซื้อกับข้าวก็ยังไม่เคยไปแบบนี้มันก็แย่นะคะเพื่อนๆ ก็เลย ไม่คิดนะไม่คิด คิดแต่ว่ามาอะไรก็จะดีๆไปทั้งหมดจริงๆแล้ว แรกๆเราก็มีความสุขดีกันไปเที่ยวนู่นนั่นนี่ไปเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศอิตาลีประเทศ แถวใกล้ๆ ประเทศอิตาลีประเทศ โซนยุโรปเนี่ยไปเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็กลับไปเมืองไทยเดือนปีละครั้ง โดยที่ บางครั้งก็รับลูกไปเที่ยวอย่างลูกสาวนี่ก็ รับไปเที่ยวที่ภูเก็ต ที่สมุยอะไรเงี้ย แกก็ดีกับลูกๆแล้วก็รักลูกสาวนี่มากเลย ส่งเสียให้เรียนแบบดีอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีเป็นเจ้าคนนายคนประมาณแกคิดไว้ มีรถราขับมีอะไรชีวิตที่ดีไม่ต้องไปพึ่งใคร แกรักลูกสาวมากเลยนะคะ ไม่ได้พูดถึงลูกชาย ลูกชายแกก็รักแต่หมายถึงลูกชายเขามีครอบครัวแล้วลูกสาวเนี่ยยังไม่มีครอบครัวแกก็เลยรักแล้ว รักมากรักลูกสาวมาก อะไรนี่พูดอะไรไม่ได้เลยนะลูกสาวเขา <laughs> ไม่ใช่ลูกสาวเราแล้ว พูดไปว่าความโชคไม่ดีก็ทำแกเจ็บป่วยทีนี้เราก็ต้องทำยังไงดี ทำยังไงกับชีวิต รู้สึกแย่อยู่เลยนะคะเพื่อนๆบางครั้ง เราต้องมาใช้ชีวิตที่นี่อย่างลำบากอย่างตัวคนเดียวไม่ใช่ลำบากในช่วงนั้นยังไม่ได้ลำบากแต่ก็เป็น ความ โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนั้นเอาน้องสาวมาด้วย กะว่าจะให้มาเที่ยวเฉยๆแหละเขาก็ไม่อยากมาให้มาเที่ยวเฉยๆ เสร็จแล้วก็ พอเขาได้มาก็เลย อยากหาคู่ให้เขาอะไรเนี่ย ก็เลยหาคู่ให้เขาแต่เขาบุญวาสนาดีเขาก็ได้เจอนะคะได้เจอคนดี ได้เจอคนดี เราก็พลอยดีใจไปด้วย จริงๆเขาไม่อยากได้เลยนะคะ เป็นคนที่ติดบ้าน เขาไม่เคยไปไหน เขาไม่อยากอยู่ที่เยอรมัน มาเที่ยวเฉยๆ มาได้3 อาทิตย์กว่าๆก็ต้องกลับแล้ว ก็เลยเหลือแค่ไม่2 อาทิตย์ ก็เลยหา แฟนให้น้อง น้องก็ได้เจอคนดี ตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้อะไรไม่รักด้วย เขาไม่ชอบร้องไห้ เอาเป็นเอาตาย ก็สรุปว่าน้องได้แต่งงานกับคนทางนี้ จากนั้นสามีก็เริ่มไม่สบายหนัก เจ็บหลังมาก นู่นนั่นนี่เลยป่วยมากเลย เราก็ต้องอยู่บ้านดูแลแกเนาะ ค่ะคลิปหน้าก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าสามีป่วยเป็นอะไร แล้ววีซ่าที่ยังไม่ได้ถาวรเราจะทำยังไง เพราะว่าถ้าเราไม่มีคนการันตีต่อหรือยังไงเนี่ยเราเพิ่งมาใหม่เราอาจจะได้กลับเมืองไทยนะคะ แล้วกลับไปเมืองไทยแล้วเราทำไงงานการเราก็หมดไปแล้ว จะเริ่มต้นที่ไหนอายุก็ปาไปนั่นแล้วจะไปสอบที่ไหนอะไรอีกนะคะเพื่อนๆ ซึ่งคราวหน้าก็จะมาเล่าสู่ฟัง ว่าชีวิตที่เราคิดไว้ ว่าเราจะได้มีความสุขเป็นซินเดอเรลล่าหรือไม่ก็หาการงานทำที่ดี ไม่มีอุปสรรคใดๆเลยมาแล้วก็มีความสุข มีแต่ความสุขความสุข ถ้าไม่ขาดเขา เราก็มีความสุข เพราะมาเจอสามีที่ดี ที่ดีแล้วให้เกียรติกัน เราก็ให้เกียรติเขา เขาก็ให้เกียรติเรา รักกันช่วยกันทำมาหากิน บางอย่างเขาส่วนเยอะๆเขาก็รับผิดชอบไปเยอะๆไปเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ส่วนที่บางอย่างที่เราหาได้เราก็ส่งพ่อแม่ดูแลพ่อแม่ดูแลน้องๆดูแลหลายคนช่วงนั้นลูกเรียนหนังสือด้วยลูกเขาก็รับผิดชอบไปลูกคนเล็กลูกสาวก็เป็นเขาก็รับผิดชอบลูกสาวเข้าไปลูกสาวเรานี่แหละลูกสาวเขาก็ลูกชายเราก็โตเราก็ช่วยอยู่ตอนนั้นช่วงนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายเนาะหนี้สินตังเมืองไทยก็ไม่ได้มีเยอะแค่ซื้อทุกอย่างก็แกจ่ายให้ก่อนมาเพราะไม่เข็ดในเรื่องการเป็นหนี้เป็นสินไม่ใช่ไม่เคยเป็นนะคะเข็ดจนไม่อยากเป็นเข็ดจนกลัวเข็ดจนกลัวเลยนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นการมาครั้งนี้ก็คือการที่ต้องวางแผนดีๆไม่ใช่มาแล้วมาเป็นหลายปีใช้ชีวิตแบบ ประมาทก็ประมาทยังไงสบายสบายนะไม่ใช่เลยนะไม่ใช่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมประหยัดประหยัดจนบางครั้งเขาไม่อยากให้เราประหยัดนะคะ อยากให้ซื้ออะไรให้ตัวเองมั่ง แต่เราก็ยังอยู่ในความประหยัดอยู่นะคะเพื่อนๆเพราะว่าคิดถึงคนทางบ้านคิดถึงลูกคิดถึงพ่อแม่พ่อแม่นี่เป็นหลักใหญ่เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องยังห่วงใยไปถึงน้องๆด้วยนะคะตัวเองไม่ได้กินไม่เป็นไรแต่พ่อแม่หรือทุกคนต้องมีกิน อันนี้คือส่วนตัวนะคะที่เราประสบการณ์มานี้มาจากส่วนตัวล้วนๆไม่ได้เอา จากใครมาหรืออะไรมาเลยนะคะ ต่อไปในคลิปหน้านะคะคลิปหน้าจะมาเล่าเกี่ยวกับว่าสามีป่วยเป็นอะไร แล้ว เยอะขนาดไหนวีซ่าถาวรเราได้หรือเปล่าจะอยู่ยังไง อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามันก็ ยาวพอสมควร คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆยังไงก็ ดูแลตัวเองนะคะ ผ่านพ้นจากโควิดทุกคนปลอดภัยปลอดภัยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอ สวัสดีไปแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ